ปัดโธ่เอ้ย แล้วเอ็งจะเดินไปยังไง ดึกดึกดื่นดื่น ไอ้อยากเที่ยวงานวัด ดูหนังกลางแปลงนะข้าเข้าใจ แต่ว่า ถ้าจะไป มันก็ต้องเดินผ่าน เออ บ้านหลังนั้น เอ็งไม่กลัวหรือยังไงวะ ฮะ
นั่นคือเสียงของลุงชูที่ร้องติงผมทันทีที่ผมบอกว่าผมจะไปดูหนังกลางแปลงที่งานวัดในคืนนี้ ไม่เป็นไรครับลุงผมไม่กลัวหรอก ผมตอบแกไป ลุงชูได้แต่ส่ายหน้าอย่างเป็นห่วง พ่อแม่ผมก็เตือนแต่ว่าวัยนี้ มันก็อย่างนี้ทุกคนแหละครับ ผมชื่อชาติอายุตอนนี้ก็ยี่สิบพอดี ผมเกิดที่จังหวัดชัยนาทครับ ที่หมู่บ้านของเรานั้นจะมีกฎเหล็กอยู่ข้อเดียว ในเวลากลางคืนจะไม่มีใครผ่านทางใต้ต้นมะม่วง ซึ่งมันเป็นทางลูกรังแดงเล็กๆที่เชื่อมมาจากจุดที่บ้านผมอยู่ตรงไปยังวัดได้ ชาวบ้านเขาเล่าลือกันว่าที่นั่นผีดุมาก นอกจากผีที่สิงอยู่ในบริเวณนั้นแล้ว ยังมีบ้านทรงไทยร้างที่ตั้งอยู่ตรงนั้นด้วย นั่นก็ผีดุพอกัน เขาว่ากันว่าใครผ่านที่นั่นในตอนกลางคืนจะต้องเจอดีทุกคนครับ บางคนก็จับไข้หัวโกรนเพราะว่าเจอผีหลอก แต่สำหรับผมนั้นผมไม่ได้เชื่อเรื่องผี แล้วก็คิดว่ามันคงจะไม่มีจริง เพราะต่อให้ไม่ใช่ตรอกซอกซอยนี้ ผมก็จะไปหาปูหาปลากลางคืนอยู่แล้วครับ แต่ว่าไอ้ทุกคืนที่ไปผมไปนาไม่ได้ไปวัดมันก็เลยไม่จำเป็นต้องผ่านซอยต้นมะม่วงที่เขาเล่าลือกันว่าผีดุนักหนา พวกหาปลาเขาก็ลือกันครับ มันน่าจะเป็นอุบายของพวกหาปลามากกว่า ขู่ว่ามีผีคนอื่นจะได้ไม่กล้าออกมา เขาจะได้ไม่มีคนมาแย่งปลา พอรู้ว่าผมจะไปแน่ ย่าก็เลยเอาของบางสิ่งมาให้ผมใช้ป้องกันตัว สิ่งนั้นก็คือตะกรุดครับ ทีแรกผมก็จะไม่เอาแต่ท่านก็เอามายัดใส่มือให้ เนื่องจากว่าผีที่มันอยู่ที่นั่นมันไม่ใช่ผีธรรมดา แต่ชาวบ้านเขาลือกันว่า มันมีผีปอบอยู่ที่นั่น ซึ่งผีปอบก็อย่างที่ทุกท่านรู้จักกันดีนะครับ มันไม่เพียงจะมาหลอกให้ตกใจกลัว แต่มันสามารถที่จะกินไส้ฉีกท้องของเราได้ อย่ากลับให้มันดึกนักล่ะเข้าใจไหม ครับย่าหนังจบผมจะรีบกลับเลย แม่พอคุณรอหนังจบก็เรียกว่าดึกแล้ว เอ็งนี่มันดื้อตาใสจริงๆ ตอนนั้น ผมเดินออกจากบ้านก็เป็นเวลาประมาณสี่ห้าโมงเย็น เสียงหนังกลางแปลงที่วัดกำลังเปิดเพลงดังมาถึงบ้านผม ผมก็รีบเอาจักรยานปั่นออกไปจากบ้าน ไปตามเส้นทางลัดเลาะภายในหมู่บ้าน ไม่นานนะครับ เพราะทางมันก็ไม่ได้ไกล ผมก็สามารถมาถึงที่นั่นได้ โดยผ่านตรอกซอยต้นมะม่วงนั่นแหละ มันก็เป็นเพียงทางธรรมดา ที่ตรงนั้นมีต้นมะม่วงขึ้นอยู่เป็นดง แล้วก็มีบ้านเรือนไทยเก่าๆพังๆ ตอนนั้น มันก็ยังมีแสงอยู่ บรรยากาศพูดได้เลยว่าสวยเสียด้วยซ้ำ ลมพัดเบาๆ มีเสียงของสัตว์เล็กสัตว์น้อยมันร้องออกมา ผสมกับสายลมเย็นๆ ดูแล้วก็มีความสุขอยู่ครับ พอผมมาถึงงานวัด ผมก็คุยเล่นกับเพื่อนต่างบ้านต่างหมู่บ้านที่รู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดี เที่ยวเล่นอยู่ในงานจนถึงเวลาประมาณ สามสี่ ทุ่มเห็นจะได้ ตอนนั้น ในวัดคนกำลังเยอะเลยครับ ยิ่งสนุกก็ยิ่งยาวไปเรื่อย จนเวลามันล่วงเลยไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ได้ สมัยนั้นเด็กบ้านนอกแบบผม การที่จะได้ดูหนังสักเรื่องมันยากเย็นกว่าสมัยนี้มาก แน่นอนพอมีงานวัดก็ต้องมีหนังขายยามาฉาย นั่นจึงไม่แปลกที่ผมจะนั่งปูกระดาษหนังสือพิมพ์ มือจกปลาหมึกย่าง ตาก็จ้องมองหนังกลางแปลงจนลืมเวลา มารู้สึกตัวอีกทีก็ปาไปจะเที่ยงคืนแล้ว ว่าแล้วผมก็รีบขอตัวออกมาจากตรงนั้น แล้วก็เดินกลับออกมาจากในวัด
จักและเดินป่าแถบนั้นกับเจ้า
ถึงจะไม่ใช่คนกลัวผี
ตั้งแต่สมัยยังเป็นพราน
แต่ทุกคนลองคิดดูนะครับ
และก็นานปี
ที่มืดมืด มีผมแค่คนเดียว
ไว้ใจได้ครับ
มันจะวิเวกวังเวงขนาดไหน
ที่เห็นน่ะไม่ยากเลยที่จะไป เพียงแต่ระยะทางมันไกลสักหน่อยก็เท่านั้นเอง
ตอนนี้มีเพียงพระจันทร์ดวงใหญ่ที่อยู่เหนือหัวผม พอที่จะขับไล่ความมืดไปได้บ้างนิดหน่อย แต่นั่นก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ มันระแวงไปหมดนะครับ จนกระทั่งผมเข้ามาถึงต้นมะม่วง ผมจะเห็นบ้านเรือนไทยอยู่ข้างหน้า เมื่อพ้นโค้งมา เห็นไฟในบ้านยังเปิดอยู่เลย ตอนนั้นผมก็คิดนะครับ ผีดุขนาดนี้ คนในบ้านเขาอยู่กันได้ยังไง นอนกับผีหรือไง หรือว่ามันดุแต่กับคนนอก คนที่อยู่ในบ้านมันไม่ดุ แต่นี่ผีนะ มันไม่ใช่หมา มันน่าจะไม่รู้ว่าใครเจ้าของหรือเปล่า แต่เดี๋ยวนะ เขาบอกกันว่ามันร้างไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมมีคนอยู่ ในขณะที่ผมขี่รถกำลังจะผ่านบ้านเรือนไทย ไฟในบ้าน มันก็ดับลงครับ บ้านหลังนั้นตั้งอยู่ในความมืดอีกครั้ง ผมปั่นจักรยานไปด้วยความเกรงและก็เสียวสันหลังที่สุด ตอนนั้นอะไรๆมันก็ตึงเครียดมากครับ ขออย่าให้เจอ แต่ก็เหมือนความปรารถนาของผมมันไม่สำเร็จผล รู้สึกว่ามีใครบางคนจับจ้องมองเข้ามาตลอด ในขณะที่ผมปั่นลัดเลาะต้นมะม่วงเพื่อมุดไปยังทางออก ผมเห็นบางสิ่งเดินออกมาจากบ้านหลังนั้น คนแก่ครับ ใช่แล้วครับ คนแก่ เดินอ้อมมาจากภายใน ตัวใหญ่พอสมควรเลยครับ ตาสีแดง แน่นอนว่าผมรู้ตัวแล้ว โดนดีแน่ๆ ซึ่งทั้งหมดนี้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นผีตนเดียวกับที่คนอื่นเขาเจอกัน และนี่อาจจะเป็นผีปอบก็ได้ แล้วมันก็เป็นอย่างที่ผมคิด คนแก่ตัวใหญ่คนนั้น แกกางกรงเล็บ ลิ้นแกสีดำ ตาถลน แก้มนิตอ จนเห็นกระดูก แล้วผีปอบที่เขาเล่าลือกัน มันก็พุ่งออกมาครับ มันพยายามจะวิ่งไล่ตามรถของผม เหมือนกับว่าเขาจะโกรธแค้นผมมาตั้งแต่ชาติปางไหน ทั้งที่ผมไม่เคยรู้จักอะไรกับไอ้สิ่งแบบนี้เลย ตอนนี้จักรยานนี่เป็นสิ่งเดียวที่จะสามารถทำให้ผมรอดไปจากตรงนี้ ผีปอบมันพูดไล่หลังผมมา ขอยายกินตับหน่อยไอ้หนุ่ม ขอยายกินหน่อย ผมหันไปมอง เห็นมันวิ่งแลบลิ้น น้ำลายไหลสอมาเลยครับ มันมีความเร็วเยอะมากๆผมปั่นจักรยานจนหอบไปบนทางลูกรัง รถก็แถผีก็กวด หนีแบบทุลักทุเลครับ มันไล่ผมมาติดๆบางทีมันก็พยายามจับ ด้วยมือที่ยืดยาวออกมาผิดมนุษย์มนา แล้วก็หัวเราะอย่างสาแก่ใจ ผมพยายามจะเร่งสปีดหนีแบบสุดชีวิตปั่นจนลิ้นห้อย แล้วไฟรถก็เห็นได้แค่ไกลๆ ผมไม่เห็นเลยว่าข้างหน้าผมมีอะไรอยู่บ้าง มาให้กูล้วงไส้ซะดีๆมา สรุป ผมแหกโค้งครับ ผมไม่รู้ว่าผมโดนอะไรด้วยซ้ำ รู้ตัวอีกที ผมก็เลียดินกลิ้งไปหลายตลบทะลุลงไปที่คันนา ด้วยความกลัว ผมลืมเจ็บเลยครับ ผมถอยหนีไปกับพื้น ในขณะที่ยายผีปอบกำลังเดินมาหาแบบผิดรูปผิดร่าง มันโยกโยเยไปมาอย่างน่ากลัว มันยืนหัวเราะอยู่ตรงนั้น แต่ทันทีที่มันถูกตัวผม ผีปอบมันก็โดนพลังงานบางอย่างดีดตัวมันออกไปครับ จริงสิตะกรุด ตะกรุดที่ที่บ้านก็ให้ผมมา ผมเลยเอาออกมาจากกระเป๋า พอยายผีปอบมันเห็น มันมีอาการกลัวพร้อมกับเสียงคำรามออกมาจากปาก ตอนนั้น ผมจำได้ว่า มีแสงสีทองเปล่งสว่างวาบออกมาจนลืมตาไม่ขึ้น พร้อมเสียงร้องคำรามของอะไรบางอย่าง จากนั้นภาพก็ตัดไป
ไอ้หาน ตื่น ไอ้หานเอ้ย ตื่นได้แล้ว
มารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนที่ลุงชูกับชาวบ้านมาปลุก ลุงชูแกบ่นปนน้ำเสียงที่ดูก็รู้ว่าห่วง ลุงบอกว่าย่าให้ออกมาตามเพราะเป็นห่วง เห็นว่าหนังกลางแปลงเลิกไปหลายชั่วโมงแล้วยังไม่กลับ พอมาถึงซอยต้นมะม่วงก็เจอผมนอนสลบพิงต้นไม้อยู่ ผมผมจำอะไรไม่ได้เลยครับลุงชูผผผี แล้วแล้วผีปอบ ผีปอบมันไปไหนแล้ว คืนนั้นพอกลับบ้านไป ผมก็เล่าเรื่องราวทุกอย่างให้คนในบ้านฟัง ก่อนจะถามย่าว่าตะกรุดที่ให้มาคืออะไร ทำไมผีปอบถึงกลัว ย่าก็บอกผมว่ามันคือตะกรุดใส่ยันควายธนูที่ปู่ได้มาจากหลวงตาท่านหนึ่งที่วัดห้วยระกำ ส่วนยายผีปอบที่บ้านทรงไทย ตั้งแต่วันนั้นก็ไม่มีใครพบเจอแกอีกเลยครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ถือว่าดีต่อหมู่บ้านเราเพราะอย่างน้อยงานวัดครั้งหน้าผมก็จะไม่ต้องขวัญผวาแบบนี้อีกแล้ว